คำถามมีเพียงเท่านี้ครับ
อ้าวทีนี้ก็พอดีนี่มันยังอีก <laughs> สี่สิบนาที จะหมดเวลา ก็จะทำพิธี <laughs> ปิด <laughs> ปิด คุณเขียนไว้ว่าปัจฉิมนิเทศ ปัจฉิมนิเทศคือการกลับจากสวนโมก นั่นคือปัจปัจฉิมนิเทศ ทำพิธีกลับไปจากสวนโมก มาด้วยจิตกลุ้มกลับไปด้วยจิตเกลี้ยง ปฐมปัจฉิมนิเทศ มามามาด้วยจิตกลุ้ม แล้วกลับไปด้วยจิตเกลี้ยง ทำความเข้าใจในข้อนี้แล้วก็เป็นปัจฉิมนิเทศ พยายาม ศึกษาตัวเอง ศึกษาจากข้างในคือศึกษาตัวเอง พระพุทธเจ้าท่าน ทรงแนะอย่างนั้นหรือถึงกับขอร้องอย่างนั้น ว่าให้ศึกษาตัวเอง และศึกษาข้างในไม่ใช่ผิวนอก คือศึกษาให้รู้ โดยประจักษ์ ถึงไอ้จิต ที่มัน ปรุงแต่งขึ้นมาในรูปแบบต่างๆ เป็น อกุศลบ้างเป็นกุศลบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้าง เราพยายาม ศึกษาจิตของตน ถ้าว่าในเรื่องของจิตนั่นแหละมันมีอะไรครบหมด ความทุกข์ก็มีเหตุให้เกิดทุกข์ก็มีความดับทุกข์ก็มีความทางถึงความดับทุกข์ก็มีที่เรียกว่าอริยสัจสี่ เป็นเรื่องของจิต มันต้องมีจิต ต้องมีจิตที่กำลังรู้สึกอะไรอยู่ จริงๆ เช่นจิตรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ก็ศึกษาความทุกข์ จิตไม่มีความทุกข์ก็ศึกษาความที่ไม่ทุกข์จิตมีกิเลสอยู่ก็ศึกษากิเลส จิตว่างจากกิเลสก็ศึกษาความว่างจากกิเลส ในวันหนึ่งวันหนึ่ง จิตมันมีการปรุงแต่ง มากมายหลายรูปแบบ งั้นเราจึงต้องศึกษาจิตการศึกษาจิตคือการศึกษาข้างใน เอาข้างนอกเป็นประมาณไม่ได้ ในการศึกษาข้างใน มันก็กลายเป็นเรื่องเฉพาะตัว ใครจะไปศึกษาจิตของคนอื่นได้ เราก็มีการมอง ก็ไปข้างในเพื่อรู้จักจิตของตัวว่าเป็นอย่างไร อันนี้แหละจะทำให้ รู้ธรรมะได้ง่ายได้เร็วได้จริงได้ ถูกต้องเพียงพอมีประโยชน์ นับตั้งแต่ว่า มาสวนโมก ความรู้สึกในทางจิตใจมันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างก็ต้องรู้ว่ามันเปลี่ยนเพราะอะไร แน่นอนมันเปลี่ยนเพราะสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน เรามีการเป็นอยู่อย่างอื่นมีการได้ยินได้ฟังอย่างอื่นจากผิดจากที่เราเคยอยู่ที่นู่น แล้วมันก็เปลี่ยน ก็ศึกษาความที่จิตมันก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป็นอย่างไร นี่เราจึงใช้คำว่า จิตวุ่นจิตว่าง จิตกลุ้มจิตเกลี้ยง มาด้วยจิตกลุ้ม จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่ามาด้วยจิตกลุ้ม อย่างนั้นมันก็กลุ้มเพราะอยากมา อยากมาแต่ ตัวสั่นมาตัวตัวตัวสั่นอยากมาอย่างนี้ก็เรียกว่ามันกลุ้ม มันก็มาด้วยจิตกลุ้ม ที่มันก็ควรจะกลับไปด้วยจิตเกลี้ยง คือหมด หมดความอยากมา เรามันกลุ้ม ตามปกตินั่น ด้วย วิตกกังวลความวิตกกังวล แห่งตัวกู เรา เป็นมนุษย์คิดมากคิดเก่ง ก็เลยวิตกกังวลมากทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวกู ที่บอก บนภูเขาว่า สู้สุนัขก็ไม่ได้ สุนัขไม่มีกังวลแห่งตัวกู ไม่มีพรุ่งนี้ ไม่มีไปไม่มีมา ไอ้เรามันมีการ ไปที่กังวลมีการมาที่กังวลมีการกลับที่กังวล นั่นก็เรียกว่าวิตกกังวลแห่งตัวกู ซึ่งมนุษย์มันมี จิตมันก็ต้องกลุ้ม ด้วยวิตกกังวล มันมีมูลมาจาก ข้อที่ว่า เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม อันนั้นแหละสำคัญที่สุดแหละถ้าเรารู้ชัดว่าเกิดมาทำไมแล้วเราก็จะขจัดวิตกกังวล ได้มากทีเดียว ความวิตกกังวลมันเกิดมาจากความมืด มืดในข้อที่ว่าไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมจะได้อะไรอย่างไรวิธีไหน ถึงแม้เราเรียนอยู่นี่เราก็วิตกกังวลว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ มันเพื่อประโยชน์แก่ตัวกูทั้งนั้น อย่าให้ไอ้ ตัวกูนี่มัน สร้างความวิตกกังวล จิตมันก็เกลี้ยง บางเวลามันก็เกลี้ยง เชื่อว่าคงจะสังเกตเห็นได้เองว่าบางเวลาเรามีจิตเกลี้ยง ไม่มีวิตกกังวลแบบตัวกูของกูเข้ามารบกวน ที่บางเวลามันปรุงกันอย่างอื่นเหตุปัจจัยมีอย่างอื่น หวนย้อนระลึกไปถึงในความมีแห่งตัวกู มันก็วิตกกังวล มันก็กลุ้ม อีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าความหวัง ความหวังแห่งตัวกู ถ้ามันมีอยู่มันก็ก็ต้องกลุ้ม มันต้องรบกวนจิต นี่เป็นศิลปะ ที่อยากจะแนะ เป็น เป็นคำแนะส่วนตัวนะ ก็ถอดมาจากพระบาลีพระคัมภีร์ของพุทธเจ้านะ ว่าอย่าอยู่ด้วยความหวัง ถ้ามีความหวัง พอสักว่าหวังเท่านั้นแหละมันก็ก็ ก็ต้องมีอาการกลุ้ม เพราะมันหวังนั่นคือกลุ้ม ไอ้ความหวังก็คือความกลุ้ม แล้วพอหวังแล้วมันมันก็มันมันก็ไม่ได้อย่างหวังจะไปหวังอะไรหวังยังไงหวังเถอะมันก็ไม่ได้อย่างหวัง มันมีระยะยาวกว่าจะได้ตามความหวังแล้วมันก็ยังไม่ได้อีก หรือมันได้น้อยหรือมันไม่ได้อีกเพราะตลอดเวลาเหล่านั้นมันก็เป็นเรื่องกลุ้ม เป็นเหมือนกับว่าแผดเผาตัวเอง จึงแนะ ในทำนองศิลปะ ว่า อยู่ด้วย สติปัญญาที่แน่นอน ที่แน่นอน อย่าอยู่ด้วยความหวัง อย่าปล่อยให้จิตมันปรุงแต่ง เป็นรูปของความหวัง ให้มันปรุงแต่งเป็นสติปัญญาที่เด็ดขาดที่แน่นอนอยู่ตลอดไป ให้เราก็ ไม่กลุ้ม แม้ว่าคำพูดนี่มันจะไปขัดกันกับคำพูดของคนส่วนมากในโลก ที่เขาสอนให้อยู่ด้วยความหวัง เพื่อมันจะได้ดิ้นรนเพื่อเราจะต่อสู้เพื่อจะได้ก้าวหน้า เขาสอนกันอย่างนั้นเขาใช้คำว่าความหวัง แต่นี่มันผิดหลักพุทธศาสนา ที่ถือว่าความหวังชนิดนั้น หวังด้วยอวิชชาชนิดนั้นมันเป็นความทุกข์ เราเอาปัญญาเอาวิชาเข้ามาแทนที่ ให้มันแสดงให้มันชัดอยู่ว่าเราควรจะทำอะไร แล้วเราก็ทำให้สนุกไปก็แล้วกัน จะเป็นการเรียนก็ดีการงานอย่างอื่นก็ดีการงานที่บ้านก็ดี ทำให้มันสนุกไปก็แล้วกันอย่าให้มันอยู่ในรูปของความหวัง ไม่จะเป็นแผนการของชีวิต ที่ว่าเป็นตัวชีวิตชีวาเรื่องอะไรที่เขา จะต้องมีจะต้องอะไรกันก็อย่าให้มันเป็นรูปของความหวังที่มันทรมานใจ มันเป็นรูปที่คิดแน่นอนแล้วก็ทำไปตามความที่มันแน่นอนที่เห็นว่ามันแน่นอนและถูกต้อง แล้วก็ทำให้สนุกด้วย นี่เรียกว่า สนุก ในการงานเป็นสุขในการงาน ไม่มีโอกาสที่ความหวังจะมาเผาผลาญจิตใจให้เราร้อน เราไม่อยู่กับความหวังเราไม่คบกับความหวัง เราคบกับสติปัญญา อย่างนี้มันเป็นแสงสว่างมันเป็น วิชาเป็นปัญญา อยู่ด้วยปัญญา ภาษาบาลีก็มีคำพูดชัดอยู่แล้วว่า ปัญญาชีวี ปัญญาชีวี จำไว้ เพื่อมันจะได้ มาเตือนใจ ที่พระเครื่องที่แขวนคอนะเขียนว่าปัญญาชีวีหรือว่าไง แปลว่ามีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ชีวีแปลว่ามีชีวิต ปัญญาก็คือปัญญาปัญญาชีวีมีปัญญาอยู่ด้วยชีวิต มีบาลีว่า ปัญญาชีวีชีวิตมาหุเศรษฐัง การมีชีวิตอยู่ในปัญญา ท่านกล่าวว่าเป็นชีวิตประเสริฐสุด เศรษฐังชีวิตประเสริฐสุดปัญญาชีวี นี่ก็คือ มีชีวิตอยู่ในปัญญา ชีวิตังอาหุเศรษฐังท่านกล่าวว่าเป็นชีวิตอันประเสริฐสุด ถ้ามันมีปัญญาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกดีกว่า อย่าอยู่ด้วยกิเลสอย่าอยู่ด้วยความหวังอย่าอยู่ด้วยอวิชชา ถ้าเราเผลอไปมันมีกิเลสมีอวิชชาเกิดขึ้นก็ควรจะละอายให้มากควรจะเสียใจให้มาก เช่นอยู่ด้วยความหวังเป็นต้น ต้องอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ ของปัญญา จะได้ชื่อว่า ปัญญาชีวี ผู้มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา เป็นความหมายของนักศึกษา นักศึกษาก็เพื่อจะมีความรู้มีปัญญา แล้วก็จะได้มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา เรียกว่าปัญญาชีวี เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดคือมันรอดตัวได้ ถ้าอยู่ด้วยปัญญา มีชีวิตอยู่ในปัญญาแล้วไม่มีไม่มีกลุ้ม พอกลุ้มขึ้นมาก็รู้เถอะรู้เถอะว่าอ้าวนี่หมดแล้วคือว่าปัญญาหายไปไหนหมดแล้ว ถ้าเกิดกลุ้มอะไรขึ้นมาให้มีสติระลึกถึงข้อนี้ได้ทันท่วงทีว่าปัญญาหายไปไหนหมดแล้ว ไม่ได้มาอยู่คู่กับชีวิตแล้วไอ้ความกลุ้มเข้ามาอยู่แทนแล้ว นี่เราจะ สลัด ความกลุ้มออกไปให้มันมีความเกลี้ยง กลับคือว่ามาด้วยจิตกลุ้มกลับไปด้วยจิตเกลี้ยง จึงพูดเรื่องไอ้กลุ้มเรื่องเกลี้ยง แล้วก็มีสติ ที่ป้องกันไม่ให้เกิดตัวกู้ อยู่ตลอดเวลา มีสติ ป้องกันไม่เกิดตัวกูอยู่ตลอดเวลา คนที่เป็นปัญญาชีวีมีชีวิตอยู่ในปัญญานะเขามีสติ ป้องกันไม่ให้เกิดตัวกูขึ้นมา ไอ้ตัวกูเกิดเมื่อไร ก็เคยพูดกันมามากแล้วในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท แต่ว่าพวกคุณชุดนี้จะเคยได้ยินได้ฟังหรือไม่ก็ไม่แน่ ถ้าถามว่าตัวกูเกิดขึ้นมาเมื่อไร เมื่อไรมันเป็นโอกาสเกิดตัวกู ก็คือมีความโง่ หรือมีอวิชชา ในขณะที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นรู้รสกายสัมผัสผิว แต่สัมผัสทางผิวหนังจิตมีความรู้สึก เรื่องที่มากระทบจิต นี่มันเป็นชีวิตประจำวันนี่ก็ดู แต่ละวันละวันเรามีตาที่เห็นรูปมีหูที่ได้ยินเสียง จมูกที่ได้กลิ่นลิ้นที่ได้รส เมื่อกินอาหาร ร่างกายได้สัมผัสทางผิวหนัง แล้วจิตก็คิดนึก เรียกว่าหก หกทาง หกหกคู่ หรือหกทางก็แล้วแต่จะเรียก ไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นก็เรียกว่าอายตนะก็มีหก แล้วคู่ของมันก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่ก็หก เขาเรียกว่าอารมณ์ ไอ้ตัวตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าอายตนะ ไอ้ตัวที่มากระทบอายตนะเรียกว่าอารมณ์หรือบางทีก็เรียกว่าอายตนะภายนอก ทีนี้ในขณะที่มันกระทบกัน ถ้าเราโง่มันก็เกิดตัวกู กูเห็นกูได้ยินกูอร่อยกูรู้สึกหอมกูรู้สึกเหม็นกูรู้ มันจะเกิดความรู้สึกชนิดตัวกูขึ้นมาเมื่อเราเผลอสติ ในขณะที่ ไอ้หกอย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งมันกำลังทำหน้าที่ ในในในประจำวันในชีวิตประจำวัน แต่ว่าเราพูดที่เราพูดกันนี่เราพูดลัดเช่นว่าพอเรา จะเห็นรูปสวย ก็เกิดความรู้สึกว่าฉันรักมันนั่นน่ะไอ้กไอ้ฉันนั่นน่ะคือตัวกูแล้ว รักมันเป็นของฉันก็ของกูแล้ว นี่ความเผลอสติไม่มีความรู้ในขณะนั้น มีแต่อวิชชา มันก็ปรุงความคิดชนิดนี้ขึ้นมาเรียกว่าตัวกู มันก็ได้วุ่นวาย ก็ได้กลุ้มไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับไอ้เรื่องที่เห็นด้วยตา ที่ได้ยินด้วยหูก็เหมือนกันอีกมันทำนองเดียวกันหมด คิดนึกถึงความหลังอะไรสักข้อหนึ่ง แล้วมันปรุงเป็นเรื่องกูโกรธหรือกูชอบหรือกูอะไรขึ้นมา นี่เรียกว่าตัวกู้มันเกิดขึ้นมาในขณะที่มีการสัมผัส ทางอายตนะ ด้วย ความโง่คืออวิชชา ถ้าตอนนั้นเรามีสติปัญญาทันท่วงทีและความคิดนึกอย่างนั้นไม่เกิด สวยก็สวยฉันก็ไม่รักไม่ ไม่สวยก็ไม่สวยฉันก็ไม่ได้เกลียด จะหอมจะเหม็นจะ อร่อยจะไม่อร่อยจะอะไรก็ตามใจ ไม่เกิดความรู้สึกเป็นเรื่องของความรักหรือความเกลียด มันก็ไม่เกิดตัวฉันผู้รักหรือผู้เกลียด จิตมันปกติอยู่ตามเดิม นี่ก็เรียกว่ามันไม่กลุ้ม เขาเรียกว่าไม่เป็นทาส ของอายตนะ เป็นคำ ที่มีความหมายดีที่สุดอยู่คำหนึ่ง ซึ่งเราจะต้อง ยึดไว้เป็นหลัก ใช้ทันเวลาไม่เป็นทาส ของตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราไปหลงรักหรือหลงเกลียด เข้าแล้วก็เรียกว่าเป็นทาส ของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในฝ่ายหนึ่งทำให้รักก็เป็นทาสอย่างความรัก ในฝ่ายหนึ่งทำให้เกลียดก็เป็นทาสของความเกลียด มันก็กลุ้ม ก็ไม่ควรจะมี ก็จะมีจิตที่มันเกลี้ยง นี่มันเป็นตัวอย่างนะ กลุ้มเพราะอะไรเกลี้ยงเพราะอะไร ถ้าสรุปกันแล้ว มันก็อยู่ที่อวิชชา คือความไม่รู้ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ที่ว่า เกิดมาทำไมอ่ะ เมื่อไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมมันก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนอ่ะ เพราะมันไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมแล้วมันจะตั้งเป้าหมายไปไหนถูกเรา มันก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ที่อุตส่าห์มาศึกษาธรรมะนี่ที่จริงมันก็ มาด้วยความ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน มันจึงมาศึกษาธรรมะเพื่อให้รู้ว่ามันจะต้องเดินไปทางไหน ถ้ามันไม่รู้ถึงขนาดที่ว่าไม่ต้องเดิน ต้องเดิน หรือเข้าใจว่าไม่ต้องเดิน มันก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี่คืออะไรอย่างนี้เป็นต้น งั้นเราไป สนใจกันอยู่ตลอดเวลาว่าเกิดมาทำไม มันจะค่อยๆแจ่มแจ้งขึ้น วันละนิดวันละหน่อยเรื่อยๆไป ไม่อาศัยความเดาหรือสันนิษฐานหรือคาดคะเนอย่าง อวิชชา มันต้องให้มันสอนกันจริงๆให้ความผิดนั่นน่ะมันสอน ความทุกข์เกิดขึ้นก็จัดให้มันเป็นครู ผู้สอนเฉลยทุกๆคราวที่ความทุกข์มันเกิดขึ้น เราอย่าไปเกลียดในความทุกข์ ชนิดที่โง่โง่เขลาก็มันจะสร้างความโง่เขลา ถ้าความทุกข์เกิดขึ้นต้องค้นให้พบทุกทีไปว่าเพราะเหตุอะไร แล้วก็กำจัดกันได้อย่างไร แล้วก็จะฉลาดขึ้นทุกทีที่มันเกิดความทุกข์ นี่เรียกว่าความทุกข์มันมาเป็น ครูเป็นอาจารย์ให้เรา ในเมื่อเรารู้จักต้อนรับมันในฐานะจะเป็นครูเป็นอาจารย์ แต่ว่าคนปกติทั่วไปเขาไม่ทำอย่างนี้เขาไม่ทำกับความทุกข์อย่างนี้ เขาเขาเป็นทุกข์เสียไปนั่งร้องไห้เสียหรือเขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเสีย เขาโง่ เผา จิตใจของตัวเองเสีย ไม่อาจจะต้อนรับความทุกข์ ในฐานะที่เป็นครูมาสอนให้ฉลาด คนโดยมากฉุนเฉียว พอเกิดอะไรผิดผิดใจนิดหน่อยมันก็เป็นบ้าของมันเอง โกรธอยู่ในใจวุ่นวายอยู่ในใจ ไม่มีทางที่จะได้รับประโยชน์จาก ความทุกข์ หรือสิ่งที่มันไม่ถูกใจที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ที่มันมีมากในในโลกนี้ในวันหนึ่งมันมีเรื่องที่จะไม่ไม่ถูกใจไม่เป็นไปตามที่เราต้องการมันมาก แล้วก็เป็นบ้าทั้งวัน ควรจะรู้สึกด้วยจิตใจ ว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะเหตุไร เขาแก้แก้ไขต้นเหตุนั่นเสียป้องกันเสียทำลายเสีย แล้วแต่กรณี แต่ที่เขาที่ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกไว้สำเร็จรูปมาเลย ความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดมาจากความยึดมั่นตัวกูของกู เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูเมื่อโง่เห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นแล้วก็ยึดมั่นตัวกูของกูก็เป็นทุกข์อยู่ นั่นความทุกข์ทั้งปวงมาจากความยึดมั่น จึงได้สิ่งหนึ่งโดยความเป็นตัวกูของกู นี่เป็นหลัก บอกให้จะเลยก็เลยสบายเลยไม่ต้องคิดแล้วก็จดไว้ในสมุดแล้วก็ลืม มันก็ปิดสมุดอยู่นั่นเลย มันไม่ไม่ไม่ต้องการให้ทำอย่างนั้น ต้องการให้อยู่ที่เรื่องจริง คิดนึกรู้สึกทุกคราวที่มันได้เกิดขึ้นจริงๆ จะจับตัวความยึดมั่นถือมั่นนั้นให้ได้ จับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูให้ได้ แล้วก็จะได้เกลียดชังมันให้มาก ก็จะได้ป้องกันไม่ให้มันเกิดอีกหรือว่าทำลายให้มันหมดไปเสียโดยเร็ว อย่ารักษาไว้ ให้มันเผาผลาญ ให้เกิดร้อนใจกลุ้มใจ คือจิตวุ่นหรือกลุ้มอยู่ด้วยตัวกูของกูเนี่ย ก็เป็นทุกข์ เป็นความร้อน ถ้าจิตมันเกลี้ยงมันว่างไปจากความรู้สึกประเภทตัวกูของกู ก็เยือกเย็นและสบาย นี่เรา มาศึกษาให้รู้เรื่องนี้ ให้รู้ความจริงข้อนี้ แล้วก็เอาไปด้วย เพื่อไปใช้ควบคุม จิตให้มันเกลี้ยง อยู่ มันมันเกลี้ยงอย่างไร ก็จำไว้ดีๆสามารถให้มันเกลี้ยง อยู่ตลอดเวลา เมื่อกลับไปจากนี่แล้วมันเกลี้ยงอยู่ หรือว่าถ้ามันจะไปเกิดกลุ่มขึ้นมาอีกก็รีบทำให้มันเกลี้ยงได้ ย้อนระลึกนึกถึงเมื่อเมื่อมันเกลี้ยงมันเป็นอย่างไรมันเราจะต้องจำไอ้ภาวะ ที่มันเกลี้ยงไว้ให้ดีๆว่า มันเคยรู้สึกอย่างไรที่มันเกลี้ยงมันเย็นมัน หยุด มันว่างมันเกลี้ยงอย่างไร ขอให้ไป บันทึกลงไปในจิตใจให้ดีๆคือทำความเข้าใจแจ่มแจ้งให้แม่นยำ จะจดในสมุดมันก็ช่วยได้บ้าง แต่มันมันจะต้องจดลงไปในจิตใจ คือฝังลงไปใน จิตใจ ซึ่งเปรียบเหมือนกับสมุดเหมือนกัน ในจิตใจนั่นมันก็เป็นสมุดอีกเล่มหนึ่ง เขียนลงไปในสมุดนั้นแล้วก็ไม่ค่อยจะลบ ไม่ค่อยจะลืม ทีนี้เรามัน ขี้ลืมก็เขียนไว้ในสมุดกระดาษนี่ แล้วก็ไปใช้ช่วยกัน ฟื้น ความจำฟื้นความคิดใหม่ ฟื้นกระแสแห่งความคิดใหม่ ที่มันเคยดำเนินมาอย่างไรมันเรียกว่าเกลี้ยง ทำผิด มันเรียกว่ากลุ้ม เนี่ยมันก็มีเท่านี้ที่อยากจะพูด เป็นการ ปิดประชุม ว่ามาด้วยจิตกลุ้มกลับไปด้วยจิตเกลี้ยง นี่ไปถึงกรุงเทพ ก็สามารถทำให้มันเกลี้ยง มันก็ยังอยู่ที่นี่ แล้วก็นึกถึงนั่งกลางดินอย่างนี้ มันช่วยให้เกลี้ยงง่าย เราได้อยู่ ในวิธีอยู่อย่างนี้ อย่างง่ายที่สุด ในเรื่องการเป็นอยู่ แล้วมันก็ช่วยให้จิตเกลี้ยงได้ง่าย เป็นอยู่ต่ำเป็นอยู่ง่ายทำให้มันจิตเกลี้ยงได้ง่าย งั้นขอ ขอแสดงความหวังนะ ตะกี้ตะกี้ไม่ไม่สอนเอาผู้อื่นว่าอย่าให้หวังนะ ทีนี้สอนความหวังขอแสดงความหวัง ชนิดที่ไม่ทำให้อาตมาเป็นทุกข์นะ ว่าความหวังว่า ทุกคนที่กลับไปนั่นนะจะเอาอันนี้ไปด้วย จะเอาความมีจิตเกลี้ยง กลับไป แล้วก็ไปใช้ให้มันเกลี้ยง อยู่ได้ ตลอดเวลา ที่ทำการศึกษาทำการงานทำการบ้านทำการโรงเรียนทำการอะไรทุกอย่างการคบหาสมาคม อะไรก็ตามทุกอย่างทุกชนิดก็ให้ทำไปด้วยจิตเกลี้ยง ถ้าจิตเกลี้ยงแล้วปกติถ้าปกติแล้วจะเข้มแข็งถ้าเข้มแข็งก็จะฉลาดจะจะรวดเร็ว จะ ยากที่จะผิดพลาด ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้แล้วก็ เป็นพรยิ่งกว่าที่จะให้พร สักชั่วโมง ถ้าทำได้อย่างนี้มันก็จะมีผลเป็นเหมือนกับว่าพรคือดี งั้นเราไม่ต้องนั่งให้พรด้วยคำพูด ก็ให้พรด้วยว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร ขั้นปฏิบัติแล้วมันก็เกิดพรแท้จริง คือดีคือ หยุดเย็นเป็นปกติสงบดีแล้วเป็นอันว่าเรา ตกลงกันว่า มาด้วยจิตกลุ้มกลับไปด้วยจิตเกลี้ยง เป็นปัจฉิมนิเทศ แล้วก็ขอปิดประชุมลง เดี๋ยวนี้ ยุติการบรรยาย ทั้งหมด ลงเดี๋ยวนี้ ถ้าที่อื่นก็อาจจะพรมน้ำมนต์ให้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็พรมยิ่งกว่าพรม เพียงแต่ว่ามันเป็นคนละอย่าง เป็นน้ำมนต์คนละอย่าง เอาละเชิญกลับกันได้ กลับไปที่พัก